อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันว่าเห็นตุ้มหูหรือได้สวมใส่ตุ้มหูทำนายว่าถ้าท่านเป็นหญิงโสดท่านจะได้คู่หรือหากท่านเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวท่านอาจจะได้ลูกเป็นผู้หญิงหรือได้ลูกแฝดสำหรับเลขนำโชคหากว่าท่านฝันเห็นตุ้มหูหรือได้สวมใส่ตุ้มหูเลขนำโชคของท่านได้แก่เลขหนึ่งเลขสองและเลขเจ็ด หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรีสุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกประการและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ